แต่ละวันเนี่ยมีเรื่องให้ร้องโอ้โหให้ร้องแบบอุทานต่อเนื่องอะนะ
อืม
แล้วอันนี้ก็ ไม่รู้จะอุทานคำไหนฮะเพราะว่าล่าสุดเราได้ข้อมูลจากคุณมานะนิมิตมงคลเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยคุณมานะบอกว่านี่ล่าสุดเพิ่งได้คุยกับผู้รับเหมารายหนึ่ง
ครับ
เขาแฉให้ฟังเลยว่าย้อนกลับไปฮะช่วงเวลาก่อนที่จะมีการประมูลโครงการตึกสตงเนี่ยนะฮะหลายปีแล้วนะฮะยังไม่ทันประมูล ผู้รับเหมารายนี้เขาได้รับการติดต่อจากทหารยศนายพลคนหนึ่ง ที่อยู่เป็นคนในใช้คำนี้ก็แล้วกันเป็นอยู่ในคณะกรรมการข้างในนั่นแหละ
อืม
เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องตรวจเงินแผ่นดินนั่นแหละโทรมาหาติดต่อมาหาลูกผู้รับเหมาว่าสนใจไหมอยากได้งานไหมอยากมารับงานสร้างตึกสตงไหมถ้าสนใจเดี๋ยวดูแลให้แต่คุณต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์นะเหมือนต้องโดนหักนะ
เงินทอน
แต่เหมือนกับล็อกอะพูดเหมือนล็อกให้ได้ว่าคุณจะชนะสนใจไหมล่ะมาทาบทามแบบนี้แต่สุดท้ายบริษัทนี้เขาไม่ได้เอาด้วยนะฮะเขาไม่ได้สนใจนะฮะแต่เขาเล่าให้ฟังว่ามีการมาทาบทามอย่างนี้จริงๆเอาลองฟังเบื้องต้นจากคุณมานะฮะ
ครับ
มีบางบริษัทโทรมาเล่าให้ฟังนะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้เขาบอกว่า มีคนที่เป็นนายทหารยศใหญ่โทรมาหาเขาบอกว่าอยากได้งานไหมถ้าอยากได้ต้องจ่าย กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเขาจะไปบอกเจ้านายของเขาซึ่งยศใหญ่กว่า และเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนี้นะครับเพื่อทำให้ได้งาน เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นอยู่ประจำนะครับจน เราวันนี้เราก็ไม่รู้เอกชนเองก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวงกันเพื่อที่จะหลอกกินเงินกันเฉยๆนะครับแต่มันจะเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จมันทำให้หน่วยงานเสียหายและเมื่อเขาต้องจ่ายต้นทุนที่เป็นเงินค่าคอมมิชชั่นไปนะครับแน่นอนว่าเขาต้องไปลด ต้นทุนในการดำเนินงานเมื่อเขาได้งานทุกคน
อันนี้อย่างที่คุณมานะย้ำบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นการแบบพยายามหลอกลวงหรือพยายามจะทำจริงๆแต่ในเมื่อเขามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้รับเหมานะครับก่อนจะเริ่มต้นโครงการก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือก่อนที่จะมีน่าจะมีการประมูลบริษัทรับเหมากันเนี่ยนะฮะคือเขาใช้คำว่ามีทหารยศใหญ่คนหนึ่งโทรมาติดต่อเสนอนะครับว่าสนใจจะมารับเหมาก่อสร้างไหมนะครับถ้าสนใจเดี๋ยวจะไปคุยต่อนายทหารยศใหญ่ระดับนายพลที่อยู่ข้างในให้แต่ย้ำว่าคุณต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์นะแล้วท้ายที่สุดปรากฏว่าบริษัทผู้รับเหมานี้เขาก็ไม่ได้รับข้อเสนอแต่อย่างใดแต่คุณมานะก็พยายามจะบอกว่านี่ไงถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปหรอกว่ามันมีลักษณะเรื่องการฮั้วประมูลสร้างอาคารหรือไม่ นะครับแล้วมันเป็นลักษณะของการที่มีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์เป็นทหารเป็นอะไรอยู่ข้างในจริงหรือเปล่าหรือเป็นลักษณะแค่เขาแอบอ้างอีกทีหนึ่งเพื่อติดต่อรับเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้แต่แน่นอนว่ามันทำให้หน่วยงานอย่างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเสียหายไปแล้วแต่ส่วนตัวก็เชื่อว่าท้ายที่สุดถ้าเกิดว่ามันมีลักษณะของการฮั้วประมูลจริงตามที่ได้ข้อมูลมาบริษัทรับเหมาที่คุณมีส่วนในการฮั้วประมูล แล้วคุณต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์เขาอะ สุดท้ายนั่นแปลว่าคุณก็ต้องไปลดสเปคตัวเองถูกไหม
ครับ
คุณก็ต้องไปลดค่าใช้จ่ายลดวัสดุลดต้นทุนไปก่อสร้างนี่มันก็จะส่งผลเสียหายคุณมานะบอกที่ผ่านมาเนี่ยปกติแล้วเวลาเราได้ยินเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยเราก็ได้ยินเรื่องราวแบบนี้ตลอดทั้งที่พอเจ้าหน้าที่เขาออกมาเขายืนยันบอกอุ้ยมันไม่มีหรอกฮั้วประมูลกระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันต้องทำตามขั้นตอนถูกต้องหมดโปร่งใสผ่านการ e-bidding ไม่มีคอร์รัปชันแต่คุณมานะบอก คุณก็พูดอย่างนั้นตลอดแต่ถึงเวลามันไม่เป็นความจริงไงที่เห็นว่าอ้าวคุณทำถูกระเบียบก็จริงแต่ก่อนที่จะมาทำถูกระเบียบคุณก็ฮั้วกันมาก่อนทั้งนั้นบริษัทที่อยากได้งานก็ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะให้หน่วยงานทั้งนั้นที่ผ่านมามักจะเห็นว่าเวลามีคนออกมาแฉเรื่องการใช้งบประมาณอย่างเนี้ยเก้าอี้ตัวละแสนฝักบัวนะฮะเป็นหมื่นก๊อกน้ำโทรศัพท์อะไรต่างๆแพงเกินจริง แต่พอย้อนกลับไปดูตรวจสอบในขั้นตอนตามระเบียบ TOR ก็มักจะปรากฏว่าอ้าวถูกต้องนี่ ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงคุณมานะบอกว่าเราควรจะต้องลงลึกไปกว่านั้นว่าโอเคเนี่ยมันอาจจะถูกระเบียบจริงตามข้อกำหนดแต่มันเหมาะสมไหมล่ะกับการใช้งานจริงนะฮะยิ่งสตง.ถือเป็นหน่วยงานที่เป็นผู้ตรวจสอบคนอื่นเนี่ยตัวเองก็จะต้อง ทำให้หน่วยงานตัวเองโปร่งใสก่อนด้วยเอาลองฟังช่วงหนึ่งครับ
เรายังเห็นอีกว่าเฮ้ยโครงการนี้คนแฉประชาชนแฉกันออกมานะว่าโอ้ทำไมเก้าอี้ตัวละแสนมีก๊อกฝักบัวตั้งกี่ร้อยตัวใช่ไหมราคาแพงๆโอ้
มีโรงหนังอีกนะ
มีโรงหนังอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไปถามเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันถูกระเบียบเป็นไปตามขั้นตอนนะแล้วก็เป็นเงินของเขาเขากันงบประมาณไว้เขามีงบประมาณไม่ได้ทำให้ใครเสียหายอันนี้ก็เรื่องจริงอีกนะครับเราบอกว่าเอาทำไมเก้าอี้ตัวละแสนอ๋อเทียบเท่ารัฐมนตรีช่วยก็ทำได้ ทุกอย่างถูกระเบียบเป็นไปตามขั้นตอนครบหมดเลยแต่เราต้องมาดูว่าแล้วมันสมควรไหมที่จะต้องเสียเงินขนาดนั้นคุณเป็นหน่วยงานที่ไปตรวจสอบชาวบ้าน ขนาดเม็ดพริกยังไปวัดเขา นะ เอาตำราเรียนเด็กจะอ่านไหมคือไปตั้งคำถามละเอียดมากมายเพราะฉะนั้นหน่วยงานตรวจสอบเขาจะต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีอยากจะหยุดคอร์รัปชันต้องเริ่มหยุดที่ตัวเองไม่ใช่ไปรอให้คนอื่นหยุดนะครับ
แล้วอย่างที่คุณมานะเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้นะที่บอกว่าแม้ว่าโครงการตึกสตงเนี่ยจะเข้าสู่ข้อตกลงคุณธรรมเพราะว่างบประมาณเนี่ยเกินกว่าพันล้านนะครับแต่ว่าขั้นตอนเนี่ย มันประมูลกันไปแล้วอ่ะซึ่งจริงแล้วข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยควรจะเข้าไปมีบทบาทตั้งแต่ทำ TOR เพื่อป้องกันการล็อกสเปคฮั้วประมูลแต่ปรากฏว่าโครงการนี้เนี่ยมาทำข้อตกลงคุณธรรมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในช่วงเวลาในขั้นตอนที่ TOR ผ่านไปแล้วประมูลไปแล้วได้ผู้รับเหมาแล้วได้บริษัทควบคุมการก่อสร้างเสร็จไปแล้วนั่นเองก็อาจจะตรวจสอบอะไรไม่ได้มากแล้วหลังจากเข้าไปตรวจสอบมันก็เจอสิ่งผิดปกติจริงๆเข้าไปดูคุณมานะบอกก็เจอเรื่องความล่าช้าในการก่อสร้างพอไปดูไซต์งานก่อสร้างเอ้าทำไมคนทำงานมีอยู่แค่นี้หรือคนงานอยากหยุดงานบางทีก็หยุด ขณะเดียวกันบริษัทผู้ควบคุมงานที่กำหนดไว้ว่าต้องมีเจ้าหน้าที่52คนที่ปรากฏในรายชื่อแต่พอไปตรวจสอบเจอแค่คนเดียวเจอแค่2คนแล้วก็ดูแล้วคุณก็ไม่น่าจะสามารถตรวจตราได้อย่างทั่วถึงแล้ววัสดุเท่าที่ดูก็ไม่น่าจะได้คุณภาพนะครับอย่างทั่วถึงซึ่งที่ผ่านมาทีมงานสตงเนี่ยเขาก็รับฟังก็แจ้งปัญหาหมดนี้ไปแล้วแล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วก่อนตึกถล่มเขาก็เตรียมจะยกเลิกสัญญาผู้รับเหมา จะให้ถือว่าเป็นผู้ทิ้งงานไปแล้วด้วยซ้ำแต่มันก็ดันมาเกิดเหตุตึกถล่มขึ้นเสียก่อนครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างมีคนเข้ามาทำงานน้อยเกินไปบางช่วงอยากจะหยุดก็หยุดซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเขาขณะเดียวกันเนี่ย บริษัทผู้ควบคุมงานนะครับตามสัญญาจะต้องมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด52คนที่ปรากฏในรายชื่อนะแต่เราก็ไปพบว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเนี่ยจะมีคนอยู่2คน3คนเราก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยคุณจะตรวจตราทั่วถึงไหมจะสุ่มตรวจวัสดุก่อสร้างเหล็กหินปูนอะไรเนี่ยได้ถูกต้องหรือเปล่ามีการเก็บลูกปูน มาทดสอบคุณสมบัติเก็บเหล็กมาทดสอบคุณสมบัติหรือบางครั้งต้องส่งห้องแลบ อย่างเงี้ยทำกันครบถ้วนหรือเปล่านะครับแต่คนของสตงเขาก็ฟังนะครับเราเห็นท่าทีที่ชัดเจนว่าตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ย ทีมงานของสตงแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะเลิก สัญญานะครับแล้วแจ้งให้ผู้รับเหมารายนี้เป็นผู้ทิ้งงาน
ทีนี้ก็เลยถามคุณมานะต่อว่าเนี่ยมันมีลักษณะที่แหล่งข่าวเขาให้ข้อมูลมาเมื่อวานนะว่าจริงๆแล้วคนที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเคาะเรื่องการเปลี่ยนแบบได้เนี่ยสุดท้ายก็จะไปจบที่คณะกรรมการของสตงเองวิศวกรคุมงานก็เพียงแค่ให้คำปรึกษาแนะนำคุณมานะบอกว่าจริงๆแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละทุกส่วนเกี่ยวข้องกันหมดก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่าโยนไปโยนมา ซึ่งการก่อสร้างตึกนี้จากผลสำรวจของประชาชนก็เห็นแล้วเขาเชื่อว่าน่าจะมีการคอร์รัปชันจริงสูงถึง 98% แล้วพิรุธก็เจอเต็มไปหมดตั้งแต่วิศวกรคุมงานก็โดนปลอมลายเซ็นอะไรต่างๆแบบนี้แล้วก็ยังมีการไปพบว่าอาจจะปลอมลายเซ็นปรับแบบโครงสร้างด้วยหรือเปล่าการใช้งบประมาณต่างๆก็น่าสงสัยเกินจริงไปเยอะแต่เอาละตอนนี้ก็ต้องชื่นชมกระแสสังคมคุณมานะบอกว่าก็พยายามจะไปขุดไปคุยหาข้อมูลต่างๆการที่ประชาชนตื่นตัวนะครับเพราะเขามองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเรื่องคอร์รัปชันนี่แหละ เราเห็นแล้วว่าทำให้คนตายได้ไม่ใช่แค่โกงกินภาษีประชาชนอย่างเดียวแล้ว
ดูกันต่อไปนะครับ